บริการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กจะมาพูดถึงการบริการดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน เป็นการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านอย่างใกล้ชิดแบบ 24 ชั่วโมง สามารถเลือกได้ทั้งแบบประจำหรือว่าไปกลับ ส่วนใหญ่คนที่ดูแลจะผ่านการฝึกอบรม และมีประสบการณ์โดยเฉพาะมาแล้ว สามารถดูแลเอาใจใส่เสมือนญาติผู้ใหญ่ของตนเอง บริการนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่ไม่มีเวลาดูแล หรือต้องออกไปทำงานทุกวัน
บริการดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านมีหลายประเภทดังนี้ 1. การดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง จะดูแลตั้งแต่เรื่องของความสะอาด การอาบน้ำ การเช็ดตัว การรับประทานอาหาร และการดูแลอาการผิดปกติของผู้ป่วย การวัดความดัน การพลิกตะแคงทุกๆ 2-3 ชั่วโมง เพื่อลดโอกาสการเกิดแผลกดทับ อาจมีกิจกรรมเล็กน้อยให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ การพูดคุย รวมไปถึงการทำกายภาพบำบัด 2. ผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแล สำหรับกรณีการดูแลผู้สูงอายุที่ไม่มีอาการเจ็บป่วย แต่ต้องการคนมาดูแลในเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน ก็สามารถเรียกใช้บริการคนดูแลผู้สูงอายุได้เช่นเดียวกัน เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว มักเกิดอาการซึมเศร้า ทำให้ทานอาหารได้น้อยจนเกิดโรคภัยตามมา การจ้างคนมาดูแลอยู่เป็นเพื่อน หรือชวนทำกิจกรรม ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ 3. ผู้สูงอายุพักฟื้นหลังผ่าตัด ผู้สูงอายุที่ได้รับการผ่าตัดจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด 24 ชั่วโมง เพื่อคอยสังเกตอาการผิดปกติ และดูแลความสะอาด เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อหรือโรคแทรกซ้อน ลดภาระการป่วยติดเตียง เนื่องจากผู้สูงอายุบางคนที่ผ่านการผ่าตัดมา จะนอนตลอดเวลาไม่ลุกหรือขยับตัวเพราะกลัวเจ็บแผล จนทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง ดังนั้นควรมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแล และการทำกายภาพบำบัด เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง 4. ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ สำหรับผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ เป็นอาการป่วยที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะระยะ 2-3 ผู้ป่วยจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีอาการหลงลืม หรือตัดสินใจคิดด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน ควบคุมตนเองไม่ได้ หรืออาจเกิดอุบัติเหตุตามมา ซึ่งผู้ป่วยประเภทนี้ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษ
และแน่นอนว่าการดูแลผู้สูงอายุมักเกิดความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือความเบื่อหน่ายร่วมด้วย ทั้งนี้ผู้ดูแลผู้ป่วยจะต้องทำความเข้าใจในด้านอารมณ์ ความนึกคิด สภาพร่างกายและพฤติกรรมของผู้สูงอายุ
หรือทานอาหารกับครอบครัว เพื่อให้มีแรงกลับมาดูแลผู้สูงอายุได้เต็มที่ และถ้าหากตัวคุณเองไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุ สามารถลองใช้บริการหาคนดูแลผู้สูงอายุ หรือแม่บ้านคนดูแลผู้สูงอายุ จากบริษัทแม่บ้านดีๆ เพราะเราห่วงใยเหมือนญาติ ดูแลเหมือนคนในบ้าน เพราะทุกวัยต้องการความใส่ใจ แม่บ้านดีๆ พร้อมอยู่เคียงข้าง สามารถติดต่อสอบถามตามข้อมูลด้านนี้ได้เลยค่ะ
แค่เรียกมาใช้บอกเลยว่า